อ่ะเราทำข้อตกลงกันใหม่ใครจะไปกันอยู่
ถามว่านี่จะไปร้องอะไรที่เกาหลีเหรอ
เออ
จะมีอะไรไปร้องได้บ้าง
เอ้ยต้นร้องได้หมด
เออนั่นไงเห็นไหมเห็นไหมเออต้องได้ดิใช่ไหม
ต้องได้แน่ๆเลยอย่าไปเลยขอละ
แน่ต้องได้แน่ๆนะ
ไปเป็น AR ไงไปดูแล
โอ้โห แหมก็ถือว่าทั้งสองคนก็ผ่านประสบการณ์ตั้งแต่เวที AF มาจนถึงปัจจุบันปล่อยซิงเกิลมากันมาก็เยอะมีอะไรหลายๆอย่างที่มาให้เราได้ติดตามผลงานอะไรกันมาตลอดเลยอ่ะเดี๋ยว MV ก่อนเลยเดี๋ยว MV ของต้นครับเป็นไงบ้างตอนนี้
MV เพลงนี้ดีครับไปถ่ายทำที่ฮ่องกง ใช่
นี่
แล้วก็คือตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปถ่ายฮ่องกงเหมือนกันคือเรายังไงก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า
ไทยก็เอาใช่ไหม
ใช่ไทยก็เอาคือ พอเขาบอกมาเออไปฮ่องกงแล้วก็โอเคดีได้ก็เหมือน
เย้ได้เที่ยวแล้ว
ก็ดีนะแต่แบบมือนี่พับเพื่อซับพับเสื้อแล้วอ๋อดีจังเลย
เนอะ
ดีจังเลยอ่ะ
ครับ นับตังค์อ๋อเอาล่ะช้อปปิ้งด้วย
โอ้
เออ
นี่
เอาจริงๆปะ
จริงๆคือ
คือมัน ตารางมันแน่นมากคือไม่
อืม
ไม่ได้ช็อป
ได้ช็อปเลย
อ่า
คือถ่ายทุกวันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็
ถูก
อืม
เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ดีครับแล้วก็ได้เล่นเองด้วยเพลงเนี้ยได้ลองเล่นเองปกติจะเป็น
ได้เล่นเองด้วย
lip sync สลับกันกับนัดนัดนี่จะเล่นตลอดไม่ได้มี lip sync เลย
ไม่อยากจะ sync แบบให้คนอื่นเล่นแล้วเราก็ sync อย่างเดียว
เออ
อืม
นั่นแหละแล้วคนเราจะอยากได้อะไรที่เราไม่มีใช่
ไม่ได้ทำ
แต่ว่าเล่นเล่นตลอดเลย
ของต้นเนี่ยเพิ่งได้เล่นครับ
ตัวนี้
อ่า
เพิ่ง
ตัวนี้
ไม่เล่น
ได้เล่นเพราะว่าปกติจะเป็น lip sync อันเนี้ยได้ลองเล่นดู
อ่า เอามาทำงานใน MV ด้วยตัวเองเป็นไงบรรยากาศ
สนุกดีครับรู้สึกชอบนะรู้สึกว่าแบบเออมันได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากยืนแล้วก็
อืม
<laughs>
ขมุบขมิบปากไป
บางทีอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่าเราอยากจะแค่ยืนแล้ว <laughs> ขยับ
อ่า
เออ
ปากก็จะมี
เนี่ยเรายืนอย่างนี้มา 7 เพลงแล้วไงนะนึกออกปะ
<laughs> อ๋อเราโอเคโอเคโอเค
คือยืนแล้วก็
ขอเพลงหนึ่ง
ปากแบบ เขาก็เปิดไปแล้ว
<laughs>
คือเบื่อบางทีอยากจะวิ่งอยากจะเดินอยากจะแบบอะไร
โอ้โห
เลย
บ้างอะไรเงี้ย
โอเคเดี๋ยวผมได้บอกพี่เอ็กซ์เอาไว้แล้วก็ต่อไปก็จะให้ไม่ต้อง lip sync อ่ะ
เออ
<laughs> ก็เอาสดๆตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็ไปถ่ายทำที่นู่น
ครับ
นะฮะคนที่แม่นกันไปเลย
ใช่
ไฮไลท์ที่ไหนบ้างที่ในฮ่องกงที่เราไป
ก็มีจะเป็นฝั่งเกาลูนด้วยครับแล้วก็จะมีจำชื่อไม่ค่อยได้
อืม
<laughs> มีเขา อะไรสักอย่างอ่ะ
แฟนคลับที่ไหนครับแฟนคลับทราบ
เขาลันลันลัน
เขาอะไรก็ไม่รู้อะที่มีหิน
อ๋อ
ลันเตา
เยอะ
เอาเป็นว่าเป็นภูเขา
เขาลันเตาแล้วก็มี cable car นั่งไปแล้วก็ไปไหว้พระอะไรอย่างงี้ด้วยครับเป็น
เอออ๋อ ได้ไปจริงๆก็คือมีโอกาสได้ไปพักผ่อนไปเที่ยวด้วยทำงานไปพร้อมๆกันด้วยในตัว
ใช่ครับ
ก็ไปถ่ายทำที่นู่นอ่ะของนัทนะครับ
ดีดี
มิวสิกวิดีโอขอโทษในใจเหรอครับถ่ายที่ไทยปกติ เป็นร้านอาหาร
เฮ้ยทำไมเสียงอ่อยอ่ะ
ทำไมไม่เป็นร้านอาหารแถวไหนก็ไม่รู้ที่มีต้นหญ้าอย่างเงี้ย <laughs> อธิบายคล้ายๆกัน
แหมเขา ไปถ่ายเกาหลีมาเยอะแล้วก็กลับบ้านกลับช่องบ้าง
เฮ้ยเกาหลีมาเยอะก็เยอะเออ เออมันรู้จักเมืองไทยซะบ้างอะไรประมาณ
อ๋อ
เออเดี๋ยว
กลับมาแล้วนี่ไงตัวนี้แหละถ่ายร้านอาหารธรรมด
นี้ อ่ะ
จะลืมภาษาไทยซะก่อน
า ไม่ขนาดนั้น
ใช่ นี่ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเข้าห้องอัดป้ามีร้องเป็นภาษาเกาหลีนะ
ไม่ขนาดนั้นครับ
นี่ทุกวันนี้พูดกับนี่เป็นเกาหลีนะนี่ก็งงว่าแปลว่าอะไรอ่ะ
เออ
ไม่ได้ขนาดนั้นนี่ก็ speak English กลับงงหนักเดิม คุยกันไม่รู้เรื่องครับสรุป
แล้วก็มีพี่เอกก็พูดภาษาใต้ก็พูดสามภาษาเลยตอนนี้
นั่นแหละครับ ใช่ ใช่แล้วครับ
จุดนี้
ไปไหนก็ไปด้วยกันสามภาษาใช่ไหม
ใช่
นะฮะเอาเป็นไงเป็นไงเป็นไงไป
ก็ธรรมดาครับก็รู้สึกเป็นบ้านเราแหละ
ซิง ซิงใช่ไหม
สิ่งและเรื่อง
ซิงซิงละ
มีเรื่อง
จริงและ
เรื่อง
ด้วยครับโดนเรื่องมีเรื่องราวตลอดครับ
เรื่อง
อืม
ผมใช่ครับ
นะ
ดีแล้ว airtime เยอะดี
อ๋อเราดีดีดี
เนี่ยไม่ค่อยอยากจะได้ sync อย่างเดียวอยากจะเล่นคนจะได้เห็นหน้าเยอะ
<laughs> อ๋อ เออเนาะ
ๆพูดตรงไปไหม
ดีแต่ก็ดี
ก็ถือว่าทั้งสองคนก็มีอะไรที่แบบว่าคือซิงเกิลนี้แตกต่างกันออกไปเยอะไม่ว่าการทำงานบ้าง
ใช่
คนนึงกลับมาจากเกาหลีมาทำงานในไทยก็ได้เจอบรรยากาศในไทยบ้าง
ครับ
คนนึงก็มีโอกาสได้ทำงานที่ไทยแล้วก็ไป on tour ที่ฮ่องกงด้วย
ครับ
ก็จะเป็นประสบการณ์อะไรใหม่ๆทำให้ได้ซิงเกิลนี้ค่อนข้างจะมีคุณภาพมากๆมีหลายๆคนพูดถึงเพลงแค่เราไม่รู้สึกคนพูดถึงเยอะนะกับซิงเกิลเก่าๆของต้นด้วย
ครับ
ใช่ครับ
คนจะชอบเพลงไม่รู้สึกเยอะมาก
อืม
จริง
ตอนร้องนี่เหมือนไม่รู้สึกไหม
ๆตอนร้องเหรอ
เอ้ย
เอาจริงๆเพลงเนี้ยก็เป็นเรื่องค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องของเราเหมือนกัน
อืม
เราก็เขียนออกมาเหมือน
อืม
อะไร
เอาละครับชี้แจงกันตรงนี้เลยไมค์ใกล้ปากด้วย
ไม่ คือมันก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ว่าเราก็คือก็เขียนเรื่องไปเหมือนที่ปกติทำงานกับพี่แม็กก็คือเราจะมี
มันรู้สึกยังไง อ๋อ
story ไปให้เขาแล้วเขาก็จะไปเขียนเป็นเพลงมา
อืม
อะไรเงี้ยซึ่ง
นะครับ
ก็คนก็ชอบกันเยอะมากเลยเพลงเนี้ย
อืมอืม
ก็
คนชอบเยอะมาก
รู้สึก
ที่หนึ่งในชาร์ตนี้จำไม่ได้นะว่ากี่สัปดาห์ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ในส่วนของชาร์ตปลายปีที่แล้วหรือว่าปีที่แล้วอะไรมาเนี้ยก็ยังติดข้ามปีมาด้วยรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิด
ครับ
ก็ยังติดอยู่ข้ามปีอยู่ในชาร์ตหลายสิบสัปดาห์
ครับ
นะครับอ่ะ ต้องบอกว่าความคาดหวังอื่นใดเนี่ยก็คงจะเป็นที่แรงตอบรับแล้วก็ feedback จริงๆแหละจาก ของแฟนคลับทั้งสองคน ก็ปล่อยออกมาก็มีต้องไม่ต้องบอกนะ feedback ก็เยอะอยู่แล้วอ่ะ
ครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
ก็ตัว ยังเอาอีกใช่ไหม
ก็ฝากไว้อีกครับ
ฝากไว้อีก
เดี๋ยวต้นก็จะมีซิงเกิลต่อไปด้วยฝากล่วงห่น้าไงฝากล่วงหน้าเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก
ใช
ซิงเกิลต่อไปมโนนิดนึงนะประมาณไหนคร่าวๆมีไหมมีแผนไหม
เป็นคือไม่ต้องมาโน้ตละมันเสร็จแล้วแต่ไม่รู้ว่าบอกได้หรือยัง
ต้องถามคุณต้องถามฝั่งนู้นใช่ไหม
เออ ก็เป็น
เอามโนเนื้อเรื่องเนื้อเพลงก่อน
เพลง เป็นความหมายที่ไม่เศร้าเหมือนกันเป็นความหมายดีๆแล้วก็เป็น
อืม
R&B เลยกลับมาเป็น R&B ครั้งหนึ่งครับ
นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวให้เต็มอิ่มกับคำว่าแค่เราไปก่อนตอนนี้
ใช่ใช่
นะฮะก็สำหรับแฟนคลับที่รอคอยซิงเกิลใหม่ของต้นนี้ก็ตอนนี้เนี่ยเปิดแค่เราวนเวียนเวียนไปซ้ำไปซ้ำมาก่อนก็แล้วกันจนกว่าซิงเกิลใหม่จะถูกปล่อยออกมา
ครับ
นะฮะคาดว่าประมาณ
คาดว่าน่าจะประมาณปลายปลายพฤษภาครับ
ปลายพฤษภาไม่นานนะ
โอ้ไม่นานแล้ว
ไม่นานนะ
ก่อนคอนเสิร์ต AF Reunion อยู่ดีก็เอาเข้าคอนเสิร์ตพูดถึงคอนเสิร์ตซะหน่อย
อ่า
พูดถึงคอนเสิร์ตหน่อย
ละกัน
อันนี้งานของเร
มาไปต่อ
แหมบังเอิญจังเลยอยู่ดีก็โยง
า
ได้ข่าวเพิ่งไปแถลงข่าวมาใช่ไหม
เข้าคอนเสิร์ต ใช่ครับผมก็คือทั้งผมและต้นแล้วก็ AF ทุกคนกำลังจะมีคอนเสิร์ตรวมกันนะครับผมก็คือคอนเสิร์ตชื่อคอนเสิร์ตว่าอะไรครับ
AF Reunion Concert We Fun Man Firm
ใช่ครับผมจะจัดขึ้นในวันที่ 6 มิถุนายนนะครับผมที่ Impact Arena เมืองทองธานี1เอ๊ะบ่าย3บ่ายเท่าไหร่นะ
คือกิจกรรมจะมีกิจกรรมตั้งแต่บ่าย
บ่าย3 โมง
3เลยแต่ว่าคอนเสิร์ตอาจจะเริ่มประมาณ6
ใช่
โมงหรือทุ่มหนึ่งแต่ว่า
อืม
คือข้างนอกเนี่ยก็จะมีกิจกรรมมีบูธมีให้เล่นเกม
มีบูธ
ครับผม
อะไรอย่างนี้
ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยขายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม
อืม เพิ่งแถลงข่าวมาใช่ไหมสดร้อนๆเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ครับเพิ่งแถลงข่าวไป
มีโอกาสติดตาม แฟนเพจของต้นอยู่ก็จะเห็นงานแถลงข่าวนู่นนี่นั่น
มี ใช่ครับคือแค่งานแถลงข่าวว่าวุ่นวายมากอยู่แล้วครับ
โอ้โห
วันจริง
พารากอนแทบแตกอ่ะจริงๆวันนั้นแฟนคลับเยอะมาก
โอ้คือวันนั้นคือจริงๆแค่ลำพังซาร่า F3 คนเดียว ก็วุ่นวายมากแล้วนะครับ
ก็อยากจะไล่ให้ไปเล่นศาสตร์เด็กแล้วอ่ะคืออย่าเล่นศาสตร์ผู้ใหญ่เลยไปเล่นศาสตร์เด็กเหอะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับผมเรามีกันมา130กว่าคนสนุกแน่ๆ
ใช่
ของนั่นนี่กลับมาเป็นคอนเสิร์ตแรกตั้งแต่กลับจากเกาหลีหรือเปล่า
ครับผม ใช่คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกจริงๆถ้าอยู่ไทยก็คอนเสิร์ตแรกเหมือนกัน
คอนเสิร์ต
เออ
ไม่ได้มีคอนเสิร์ตทำมันใหญ่ๆมานานแล้วครับผม
ก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ไม่เหมือนกับต้นเนาะเขามี on tour ตลอดเวลานู่นนี่นั่นเนาะโอ้โห
ดีแล้วครับผมดีแล้ว
อันนี้เขาไปแบบไปไกลแล้ว
ดีแล้วครับดีแล้วครับว่าแปล
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
ก็
ว่าผมย่ำอยู่เหรอครับหรืออะไร
<laughs> ไม่ไงนัดก็ไปฝั่งนู้นแล้วไง
ใช่แต่ผมอยากมีคอนเสิร์ตใหญ่กับเพื่อนๆมาสนุกกว่าเพราะว่าเวลาคุยกันหรือเวลาร้องเพลงด้วยกันอ่ะมันสนุกแล้วก็คือแฟนๆน่าจะได้เห็นว่าคือทำงานด้วยกันเอ้ยทำงานคนเดียวก็ดีแบบหนึ่งแต่พอทำงานด้วยกันมันพลังมันขึ้นกว่ากันเยอะเลย
อ่า ให้กลับมาแรกๆรู้ไหมเขาจะมีคอนเสิร์ตให้
รู้ครับ
อ๋อรู้อะรู้อ๋อรู้ถึงกลับมาใช่ไหมเนี่ย
รู้ครับ แล้วเขาลากกลับมาครับ
คือจริงๆพวกเรา
เขาลากกลับมาเล่นครับผม
จริงๆเรารู้เรานานแล้วเหมือนกันว่าจะมี
นานแล้วเหมือนกัน
คนฝั่งไทยนี่รู้ก่อนแล้วใช่ไหมคนฝั่งเกาหลีค่อยๆ
ไม่รู้เหมือนกันครับรู้เหมือนกันครับเขาส่งข่าวไปแล้ว
เอา เขาส่งข่าวมาแล้วก็เลยกลับมา
ใช่ครับ
อ่ะก็คอนเสิร์ตนี้ห้ามพลาดนี่ไปจองบัตรกันที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ไทยทิเก็ตเมเจอร์ครับผม
นะฮะคอนเสิร์ตนี้เล่นวันเดียว
วันเดียว
รอบเดียวครับผม
รอบเดียววันเดียว
รอบเดียวด้วย
ใช่ครับผม
ไม่มี rerun ด้วยใช่ไหมอยากดูอีกทีก็ต้องรอนู่นเลยมีแผ่นขายด้วยจะมีแผ่นหรือเปล่า
ไม่มี มีไหมไม่รู้อ่ะ
จะไม่รู้ไม่มีหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นเรายิ่งต้องไปดู
ก็ ใช่ถ้าเผื่อมันไม่มีเดี๋ยวพลาดก็ไปดูเลย
นะฮะรีบรีบจองตั๋วจองบัตรลางานกันให้ว่าง
อืม
ใช่อ่ะ
วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ 6
6 มิถุนาย
โอ้จำขึ้นใจ
มิถุนายน
น 6มิถุนา
เลย คอนเสิร์ตเดียวในใจก็ต้องจำให้ขึ้นใจใช่ไหม
เดียวในใจเลยเหรอพี่
เอ้ย
เป็นคอนเสิร์ตที่มีนักร้องเยอะที่สุดในโลก
ครับผม
AF รวมหมดเลย
100 กว่าคน
อ๋อใช่ใช่ครับผม
ร้อยกว่าคน
เวอร์ปะไม่เวอร์เนาะจริงๆ
ไม่
ไม่เวอร์ไม่
แล้ว
เวอร์จริง
เวอร์ไม่เวอร์จริงๆไม่มีจะเยอะกว่านี้แล้ว
เออจริง ใช
ครั่บผมไม่ใช่พิเศษหรอกมันไม่มีใครทำพี่
นัด
อ๋อเหรอพิเศษมันคือความพิเศษพี่
มีบัตรเท่าไหร่บ้างมีบัตรเท่าไหร่บ้างรู้ไหม
อุ้ยไปดูในเว็บแล้วกันครับ
thaiticketmajor.com นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครสะดวกก็ไปที่เคาน์เตอร์ไทยทิเก็ต ด้วยทั่วทุกเคาน์เตอร์ทุกสาขาเลย
ตอนนี้โปรโมทเต็มที่อยู่เหมือนกันเห็นในแฟนเพจอะไรมาเนี่ย
เต็มที่
ใช่ใช่เราก็พยายามไปทยอยออกรายการโปรโมทอะไรเงี้ย
<laughs> ที่ไหนก็ได้ไปโปรโมทกันทุกที่แบบว่า
ใช่ครับ
บัตรเนี่ยน่าจะไม่เหลือนะ
ตอนนี้ยังหาได้อยู่
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ครับ
หาได้อยู่
ยังมีอยู่ครับใช่ครับ
หาได้อยู่นะฮะอันนี้ในส่วนของคอนเสิร์ตอ่ะผลงาน MV ต่างๆแต่ว่าแน่นอนพรุ่งนี้เนี่ยต้องสองคนมาเนี่ย
ใช่
คือมันเป็นแบบฉบับที่ผมต้องบอกว่าคนหาดใหญ่ถ้ามีความสามารถเนี่ยก็ต้องไปประกวด
อืมใช่ครับ
จริงๆแล้วเวทีนี้คือเวทีที่ต้อนรับคนที่ต้องบอกว่าตั้งแต่อายุ
15อันนี้ 15 ถึง 30
15 ถึง 30
คือเปิดโอกาสกว้างมากอ่ะ
ว่างมากจริงๆครับ
ใช่
กว้างมากจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าจะได้เจอกับรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์ในบ้าน AF อ่ะให้พูดถึงบ้าน AF สำหรับทั้งสองคนหน่อยอยากให้หลายๆคนไปประกวดกัน
บ้าน AF ก็คือมันเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือนแบบ โรงเรียน โรงเรียนหนึ่งเลยที่ คุณจะได้มากกว่าวิชาการเยอะคือนอกจากจะได้ในเรื่องของสิ่งที่เขาจะสอนเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
acting ร้องเพลงหรือเต้นรำอะไรก็แล้วแต่